4 3 2
สวัสดีครับผมวันนี้ครับขอต้อนรับเข้าสู่ Ari Review วันนี้เป็น EP 2 แล้ว เพราะว่า EP แรกนี่เราถ่ายที่สตู
ถูกต้อง
วันนั้นต้องบอกว่าเหนื่อยเลย
นะครับ แล้วก็มีแฟนคลับพี่ต่อว่าเราจะเอาเสื้อไปกองทำไมก็ไม่รู้ แล้วก็เลยมาถ่ายที่นี่เลยนะครับที่
<laughs>
Ari Football สาขาสยามสแควร์
ครับผม
นะครับเดี๋ยวนี้เราจะเดินตั้งแต่ชั้น 1 ไปถึงชั้น 3 เลยนะแต่วันนี้เนี่ยพิเศษมาก <laughs> ขอมาเปิดชั้น 3 ก่อน
แต่ตอนนี้อยู่ชั้น3ก่อนนะ
ชั้น 3 ก่อนนะครับเพราะว่าเราจะให้เกียรติแชมป์พรีเมียร์ลีกไง
ไม่ใช่เขาเก็บไอ้ของอยู่ข้างล่าง
พูดให้ดีๆหน่อยพูดให้มันดูดีหน่อยให้เกียรติแชมป์พรีเมียร์ลีก
<laughs> แมนซิตี้เหมือนเดิม
ถูกต้องนี่อยู่ด้านหลังแล้วด้านหลังสุดเลย
นี่
ตัวนี้นะครับมาใน detail แบบคอปก เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยต่อเขาได้สื่อถึงพวกแบบอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นโรงสีสูงตระหง่านโกดังอันพลุกพล่านนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมของเมืองแมนเชสเตอร์
ครับผม
หลักๆก็คือวัฒนธรรมอุตสาหกรรมเนี่ยพวกต่างๆ culture ต่างๆรวมอยู่ในเสื้อตัวนี้ ก็อาจจะเป็นแบบ
สำหรับผมนะ
อ่ะ
แมนซิตี้ในปีนี้ผมชอบตัวนี้สุดเลย
ครับ ทำไมอ่ะ
ทั้ง home away third อันนี้ away ถูกไหม
เอาเวครับ
away ผมว่าผมชอบความเป็นคอปก
อ๋อเขาบอก
นะฮะแล้วก็สีขาวตัดกับสีแดงแบบเลือดหมูนิดๆเนี่ย
แดงแบบเลือดหมูแล้วผมเพิ่งสังเกตตราสโมสรเขามีความคล้ายคลึงกับเชลซีนะ ที่เป็นแบบเฟกยางอะแล้วแบบสะท้อนสะท้อนนิดนึง 3D 3D นิดหน่อย
โคตรสวยอะ
ดูคล้ายๆกับแมนซิตี้เอ้ยดูคล้ายๆกับเชลซี นะครับเต็ม 10 ให้เท่าไหร่
11
เลย เต็ม 10 ให้ 11ก็โอเค
ชอบ 9.5 ไปเลย
9.5 นะผมให้ 7.1 ก็ผมชอบแมนยูเอ้ยนี่อลิ
มาที่โซนอัมโบร
ครับ
มีหลากหลายทีมเลยนะครับในพรีเมียร์ลีก
มีหลากหลายทีมตัวนี้ สโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ด
เวสต์แฮมยูไนเต็ด
ก็บอกเป็นแชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกของปีที่แล้วด้วย
ครับผม
นะครับบอกว่าปีนี้เนี่ยเขาได้แรงมาจากเพลงฮิตอันโด่งดังของสโมสร คือเพลงของสโมสรนะแล้วก็ถ้าคุณเห็นดู detail เนี่ยมันจะมีฟอง bubble อยู่ตรงนี้นี่เป็นไงเท่มาก
ข้อมูลจากตาช่างภาพบอกว่าเวลาแข่งนี่เขาจะเปิดเป็นฟองออกมา
น่าจะเป็น ไม่เยอะนะหลายๆทีมที่ไม่ค่อยได้มีทีมที่ใช้เวลาแบบนักเตะเดินลงสนามแล้วมีฟอง bubble ลอยขึ้นอยู่บน
เป็นจุดเด่นของสโมสร
ใช่
ก็คือถ้าผิดก็คือไอ้ต้าไงคือพูดแล้วซึ่ง
นี่เขาบอกว่าถูกต้องข้อมูลถูกต้องเขาบอกว่าในขณะที่นักเตะลอยเนี่ย
ในขณะที่นักเตะ <laughs> โอ้ ก็ในขณะที่ฟองเดินลงสู่สนามเนี่ยนะ
นักเตะก็จะลอยขึ้นฟ้า เขาบอกว่าในขณะที่นักเตะเดินลงสนามเวลาแบบเปิดตัวอะไรเงี้ยฟอง
ครับ
bubble เนี่ยก็จะเข้าไปอยู่ในสนามด้วยนะแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์นี้ก็เลยเอามาใส่ไว้ในตัวเสื้อ
นี่
ตัว home
จะดู detail นี่มันจะมีฟองพวกลายแบบโค้งๆของฟองอยู่ทั่วบริเวณของเสื้อเลยนะครับด้านหลังก็จะมีตัวโลโก้ขุนค้อนซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของตราสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดอยู่แล้วที่เราคุ้นเคยกันดี
นะครับแล้วก็จริงๆ
นี่
detail สีเนี่ยก็คือเวสต์แฮมแหละเป็นสีแบบต้นฉบับต้นดั้งเดิมของเขาแต่เอา bubble ลงมาแค่นั้นเอง
ใช่ใช่
ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะ
ตัดกับสีฟ้าของเขานะครับ
ตัว away นะเขายังไม่ได้ทิ้งความเป็น bubble นะ มันยังมีความเป็น bubble อยู่เขาบอกว่าไอ้ส่วนไอ้
ไหนอ่ะ
bubble เนี่ยนะครับมันจะอยู่ใน ความแวววาวของพวกตราสโมสรพวก
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นความแววแวววาวาววับวับนี่เป็นคอนเซปต์ของเขานะก็มันคือได้ inspiration มาจากฟอง bubble ด้วย
ก็คือตัวโลโก้ของโฮมเนี่ย
ปีนี้นี่เขาเป็นอะไรกับฟอง bubble <laughs> เอา bubble มาเล่น
ก็มันเป็น ตัวจุดเด่นที่เขาเอามาใส่ลงไปเสื้อ
ครับ
ตัวโฮมเนี่ยโลโก้ไม่ธรรมดาปากธรรมดาแต่ว่า
เอ้ยเป็นไง เฮ้ย
เอ้ย
ทีมที่2-3นะที่ผมเห็นเนี่ยที่ใช้ตราสโมสรแบบพวกแบบเฟลกยางแบบนี้
ไม่เหมือนกันนะอย่างเงี้ยอันนี้โฮมเป็นตัวปัก
ไม่เหมือน ใช่แต่ away เนี่ย มันโหมีแมนซิตี้มีเชลซีที่ใช้แบบตราสโมสรประมาณนี้
เป็นยางๆ
ถูกต้อง
ก็อันนี้ฟองอาจจะไม่ได้เห็นในตัว detail เสื้อนะครับแต่ว่าจะเป็นความแวววาวของตัวโลโก้กับตัวเขาเรียกว่าอะไร Umbro ตรงนี้
ถูกต้องเลยครับผมแล้วก็เคลือบด้วยสีแบบเป็นลุงๆนะ
ใช่
คุณดูดีๆคุณจะเห็นเป็นลุง
ถ้ามันสะท้อนกับไฟผมไม่แน่ใจว่าในกล้องมันเห็นแค่ไหน
เวลา bubble โดนไฟ
มันจะสะท้อนเป็นแบบสี
สีจะคล้ายๆแบบนี้เลย
รุ้งๆ นะครับ
เอ้ยปีนี้คอนเซปต์ดี นะครับเอาสี bubble
ดีแต่ว่าอันนี้ก็จะมาแบบ plain ๆแหละ ขาวๆมีแค่เล่นคอนเซปต์แค่ตรงโลโก้สองฝั่งนี้นะฮะ
พื้นๆนะสำหรับแชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีก
เวสต์แฮมยูไนเต็ด
เราจะไปไหนดี เบอร์ลี่อ่ะคุณหยิบเบรนท์ฟอร์ดมาละ ไม่ต้องละหยิบมาเลยอยู่ตรงนี้ ปีที่แล้วเราก็มีจำหน่ายนะครับต่อปีที่แล้วเนี่ยถ้าใครจำได้ใครเคยซื้อไปนะครับเบรนท์ฟอร์ดจะไม่ได้มีสปอนเซอร์แบบนี้จะเป็นแบบเรียบๆไปเลยกับเสื้อไปเลยปีนี้มากพิเศษมากมีมาด้วย
อ๋อ
นี่ดูแบบดูเต็มไปเลย
ครับผม
ใครที่มาจัดก็อย่าลืมนะครับแล้วก็พวก arm อะไรเงี้ยปีนี้เบรนท์ฟอร์ดจัดเต็มได้เลย
จัดเต็ม
จัดเต็มได้เลยสำหรับเบรนท์ฟอร์ดเสื้อตัวนี้เนี่ยนะครับมีลายแถบอันเป็นเอกลักษณ์ของทีม
เห็นแดงขาวแบบนี้ก็น่าจะเป็นทีมเดียวเลยมั้งในพรีเมียร์ลีกที่เป็นแบบลายแดงขาวแนวตั้งแบบนี้ฮะ
แน่นอน ถูกต้องนะครับ ถูกต้อง แล้วคุณรู้ไหมไอ้ลายกราฟิกจุดๆเนี่ยเขาให้นิยามว่าอะไรนี่
ผมไม่รู้ครับ
ทายหน่อยได้ไหม
ก็เล่ามาเลยดีกว่า
<laughs> เขาบอกว่าเปรียบเสมือนรอยผึ้งต่อย
<laughs> อ๋อเหรอ
ผึ้งต่อยนี่เขาเป็นรอยแบบนี้เหรอ
ต่อยมานานเนี่ย
ต่อยมานานต่อยเมื่อกี้
<laughs>
<laughs> อีกหนึ่ง detail เล็กๆของทีมที่เขาแบบว่าให้ความสำคัญกับแฟนบอลนะเขาบอกว่าเสื้อตัวนี้เนี่ยจะใช้ไปถึงฤดูกาล 2025 เลยคือเขาไม่อยากให้แบบแฟนบอลมาต้องเสียเงินในการซื้อเสื้อบ่อยๆ
ปกติทุกปีเนี่ยสโมสรเขาจะออกเสื้อคอลเลกชันใหม่ให้แฟนบอลได้ซื้อ
home ใหม่ away ใหม่ third ใหม่หมดเลย
อันนี้ใช้ยาวเลย
ใช้ยาวไปได้เลยเขาบอกว่าเป็นการ save เงินแฟนบอล
ทีมออกแบบก็ไม่น่าจะได้
ที่มันก็ chill เลย
ก็คือสบายเลย
ไปเอาแบบเสื้อซ้อมเอา
<laughs> อ่ะอีกด้านหลังก็จะมีตัวโลโก้ของผึ้งนะครับเป็นสัญลักษณ์ของ
สวยปะ
เขาเรียกว่าอะไรตั้
ผึ งงาน
วโลโก้ของเขาอยู่แล้วนะฮะ
นะครับ
ต่อที่อะไรครับคุณโบ๊ท
ไปกันต่อกันที่เบอร์ลี่ดีกว่านี่ด้านล่างของคุณเนี่ยอัมโบรนี่เบอร์ลี่
ผมบอกเลยว่า
เฮ้ยสวยนะเบอร์ลี่ขยี้ชัย
อันนี้คือเสื้อที่ผมชอบที่สุดเลย
อืม
กับพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับของเบอร์ลี่
อืม อืม
ทั้งตัวของเนื้อผ้านี่ชอบมากมันมีความแบบ
อืม
สบายๆ เหมาะกับการใส่ในเมืองไทยมากๆนะครับ แล้วก็
คลาสสิกดีนะ
ผมชอบเลยอะ
มันดูคลาสสิกมาก
สุดๆ อันนี้ผมให้เป็นที่หนึ่งของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้
มันผมชอบความคลาสสิกของเขา
ไม่อย่ามาเลียนแบบผมดิ
ปีนี้เนี่ยเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของเบอร์ลี่ เขาเลยได้แรงบันดาลใจมาจากชุดที่เขาเพลย์ออฟฟุตบอลดิวิชั่น1เมื่อปี
โอ้
1994 ถ้าคุณไปดูเนี่ยเสื้อตัวนี้เลยประมาณนี้เลยไม่ใช่ตัวนี้นะแต่จะประมาณนี้
มันจะมีความ
สีสันถูกต้อง
คลับคล้ายคลับคลากัน
อ่ะข้างบนก็จะประมาณนี้ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นของฤดูกาลที่แล้วแล้วก็ตัวที่เรารีวิวไปแล้ว
อันนี้หมดแล้ว
หมดแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูชั้นล่างที่จะเป็นโซนของไนกี้
ไนกี้
เชลซีบอกว่าปีนี้ขายดีมาก ยังไม่ทันอะไรเลยนะหมดไปแล้ว แอนฟิลด์ อยู่โซนด้านล่างชั้น2นะครับต่อเชลซี
มาอยู่กับโซนไนกี้ครับผม
ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยเรามี home กับ away นะ
ครับ
ซึ่ง home เนี่ยเกลี้ยงไปแล้ว
โอ้โห
แต่เดี๋ยวจะมี restock ทั้ง replica แล้วก็แฟนบอลเร็วๆนี้น่าจะช่วงประมาณตุลา
เรียกได้ว่าหลายคนนี่เรียกร้องเลยนะฮะวางขายแป๊บเดียวหมดตอนนี้กำลังรอครับเดี๋ยวรอ
แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ
restock สักครู่หนึ่ง
ช่วงตุลานี้แน่นอนแต่ที่มีอยู่ไม่ต้องห่วงมีอยู่แต่มีอยู่นะของฤดูกาลใหม่ด้วยเป็นตัว away ด้านหลังเรานี่พี่ต่อ
อ่ะ ครับผม
ตัวนี้โอ้โหสีสันลวดลายดูแล้วก็รู้เลยว่ามันคือ inspire จากเรขาคณิตนี่แล้วก็มี inspiration จากพวกแบบ Kings Road King Road เนี่ยคือเป็นสถานที่สำคัญของเขา นะแล้วก็หลักๆเนี่ยเชลซีก็เหมือนอยู่คู่กับสถานที่ King Road เนี่ยมาระยะเวลาค่อนข้างที่จะยาวนานมากที่ต่อถืออยู่จะเป็นเกรดแฟนบอลนี่นะฮะก็
ตอนนี้ ครับผม
อันนี้เป็นเกรด player อย่างที่ผมบอกไป ซึ่งดูต่างกันเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกรูระบายอากาศรวมถึงตราสโมสรนะฮะแล้วก็ตราแบรนด์ไนกี้นั่นเอง ของผมจะเป็นแบบถูกต้อง
ตัวนี้เนื้อผ้านี่แบบว่า จับแล้วรู้เลยว่าพรีเมียม
รู้เลยว่าพรีเมียม นะฮะแล้วก็ตราสโมสรเนี่ยมันจะเป็นแบบปักนิดนึงนะฮะแล้วก็รวมถึงโลโก้ด้วยนะครับ แต่ player เนี่ยนะฮะแน่นอนว่ามันมือแบบที่นักเตะใส่ไปเล่นเลยนะครับจะมีความบางแล้วก็เบากว่า
แล้วส่วนใหญ่พวกเกรด player เนี่ยจะทำเป็นยางๆนะ
ถูกต้อง
มันจะมีความสวย
เฟกแบบปั๊มลงไปก็ได้ความเบามาได้ความมีความภาพจะคมชัดนิดนึง
ครับผม
แล้วแต่ชอบนะครับแล้วก็รวมถึงพวกเทคโนโลยีต่างๆ player ก็จะแบบ Nike Advanced นี่ทุกปีเขาต้องมีคนตรงนี้นะลอนดอน
ลอนดอน
ประมาณนี้สำหรับตัว Chelsea Away นะฮะเกรด player ก็
away
4,600 บาท เกรดที่พี่ต่อถืออยู่นะฮะเกรดแฟนบอลก็ 2,900 บาท
2,900 บาท
สกรีนได้ด้วยนะนี่เรา เย้
ชูเมกา
ชูกูเมกานะครับสกรีนได้ด้วยไม่ว่าฤดูกาลนี้เนี่ยมันจะมีพวกแบบเสื้อยืด ตัวนี้เนี่ยก็เฮ้ยเหมาะนะแบบ วัยรุ่นลอนดอนไง ใช่ไหมวัยรุ่นลอนดอน 2,400 บาทมาจัดได้
อ่ะมาต่อที่อีกหนึ่งทีมจากลอนดอนนะครับ Tottenham Hotspur ครั้งที่แล้วเราดูตัว
ครับผม
home ไปแล้วและนี่ครับเป็นตัว third
ถูกต้องนะครับผม
ของคุณเป็น away
away จริงๆเนี่ย third เขาเพิ่งเปิดตัวไปต่อเป็นสีถ้าคุณดูดีๆเนี่ยสีมันเหมือนแบบ
ดิน
สีแบบ earth tone นิดนึงถูกต้องสีจากธรรมชาติแปลกๆนะที่สำคัญนะคุณต่อ
ใช่ไหม เหรอ
Made in Thailand นะตอนนั้นนะคุณดูดีๆนะคุณดูดีๆนะ
ครับ เอาเหรอ
Made in Thailand ก็สวยไปอีกแบบนึง
อันนี้คอนเซ็ปต์เป็นไงเว
Away เนี่ยเขาบอกว่าได้วัฒนธรรมมาจาก street พวกแบบดนตรีเพลงของแบบในลอนดอน
อ่า
street นั่นเองนะฮะแล้วรวมถึงแบบวัฒนธรรมเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็เอามาดีไซน์เป็นเสื้อตัวนี้เขาดูยังไงเป็นวัฒนธรรมเพลง
อย่าสงสัยเยอะเขาบอกอะ ผมว่าผมชอบคอปกว่ะ
เอาอีกแล้วต่อ
ผมว่าผมแบบพอเห็นเป็นคอปกแล้วมันดู
คุณดูนะ มาอีกแล้วนะ เฟกแบบนี้นะตาสโมสรแบบนี้นะ
เออว่ะ ใช่เลย
มาอีกแล้วนะ แปลกนะแมนซิตี้ก็ทำ พวกไนกี้ก็ทำ
เทรนด์ช่วงนี้กำลังมา
แต่ Adidas ผมไม่เห็นมี เป็นสองแบรนด์ที่ทำตราสโมสรแบบนี้
อืม
กับทีมลิเวอร์พูล นะครับ home away เรารีวิวไปแล้ว เราโชว์ไปแล้วนะครับมาถึงคราวของ third เฮ้ยปีนี้เขามาในสีม่วงทำไมเข้ามาในสีม่วงครับพี่ต่อ
คือต้องบอกว่า
<laughs> ไม่บ่อยครั้งที่ลิเวอร์พูลเนี่ยมาในสีแบบม่วงทั้งตัวเลย
<laughs> ครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาว่าได้ inspiration มาจากท้องฟ้าในยามค่ำคืนของแอนฟิลด์
อ่า
เวลา
ใช่เลยพระอาทิตย์ใกล้ตกดินไง
<laughs>
<laughs> เออมันจะฟ้ามันจะม่วงผมเคยไปทีนึง
แล้วจริงๆเนี่ยมันคือเวลาที่แบบช่วงแบบผมไม่รู้ว่าเวลาที่อังกฤษเนี่ยทุ่มสองทุ่มเนี่ยเขามืดขนาดไหน
มันจะแล้วแต่ฤดู
ก็บอกว่าเป็นช่วงเวลาที่แบบพระอาทิตย์กำลังตกดินแบบกระทบกับ
อ่า
สีแล้วก็มันจะมีแบบความเป็นสีแบบม่วงๆอมฟ้าๆอมแบบสีท้องฟ้าในยามค่ำคืนอ่ะม่วงนั่นแหละมันคือม่วงนั่นแหละเขาบอกมาอย่างนี้
ครับ ครับผม อืม
ตัวนี้ต่อมีเกรดแฟนบอลแล้วก็เกรด player
ที่ผมถืออยู่เป็น
ที่คุณถืออยู่เป็นเกรด player ครับนี่เกรดแฟนบอล
เพจ player
เทียบไปดูระหว่าง player กับ replica สีมันดูแบบคนละเฉดเลยนะ อันนี้จะแบบ มีความอ่อนๆนิดนึง อะไรคุณดูอะไร
เมื่อผมดูว่าโลโก้เนี่ยมันเป็นรอยหรือว่าเขาตั้งใจทำ
เออใช่
มันคงไม่เป็นรอยขนาดนี้มั้ย
เอ้ยจริงๆนะเป็นมันดูเหมือนจะเลอะๆไหมแต่จริงๆเขาตั้งใจทำนะที่คุณบอกใช่ไหม
มันมี detail อยู่ตรงโลโก้
ถูกต้อง
อันนี้เป็นตัว replica เนี่ยเป็นโลโก้แบบปัก
ครับ
นะครับผม ส่วนตัว player นี่ก็เขาเรียกอะไรยางๆเหมือนเดิม
เป็นยางเป็นเฟกเป็นเฟกยางนะแล้วก็
เฟกยางที่บอกว่าเมื่อกี้โลโก้มันจะมีความเป็นแบบลายๆที่เหมือนจะเลอะแต่ว่าเขาตั้งใจนะเพราะว่าเห็นจากโลโก้ไนกี้เนี่ยมันก็จะมีเหมือนกัน นะครับผมประมาณนี้ไหม
ตัวนี้ถ้าเป็นเกรด player เนี่ยผมมองว่า detail ผ้าเนี่ยมันโคตรชัดเลยนะ เห็นไหม เป็นแบบพวกลายผ้าในเกรด player ต่างๆถ้าเป็น replica ก็จะแบบลายแบบเรียบๆไปเลยไม่ได้มีแบบ texture เหมือนอันนี้อ่ะประมาณนี้สำหรับ2เกรดนะครับลิเวอร์พูลตัว third replica กับเกรด player
ครับผม
ทั้ง2เกรดต่อ replica 2,900 บาท player 4,600 บาท
ก็เป็นราคาเท่ากับไนกี้ทั้งหมด
ถูกต้องเท่ากันเป็น base เท่ากันนะครับ
โอเค
ประมาณนี้เหลือข้างล่างมีอีกหนึ่งทีมนะ
ครับผม อีกหนึ่งทีม
ไปดูกันว่าอะไรหนึ่งทีมที่เรายังไม่ได้รีวิวรอบแรกนะครับ
ครับผม
หลักๆเนี่ยเขาจะมาครบหมดแล้วมีตอนนั้นที่เราไปยังไม่ได้มีตัวนี้
ตอนนั้นเป็น home away
เอาเว นะครับแล้วก็นี่จัดไปตัว third นั่นเอง
ครับ
มาในเขาบอกว่าดีไซน์ย้อนยุคจากปี 1980 นะต่อ แล้วก็รวมผสมผสานกับดีไซน์โลโก้ปืนแบบย้อนยุคมินิมอลมินิมอลนี่เป็นไง
สวยครับสวยผมชอบสีเขียวเข้มๆแบบนี้ แล้วก็ตัดกับสีน้ำเงินเข้มๆเนี่ยผมว่าเป็นสีที่ผมชอบมาก
คุณชอบทุกตัว ตั้งแต่เบอร์ลี่แล้ว
ผมชอบเบอร์ลี่ ชอบแมนซิตี้ แล้วก็มาตัวนี้ คุณมาเนี่ยจะมาจับผิดว่าผมต้องชอบทุกตัวไม่ใช่
โอเค away เนี่ยเขามาในสีแบบฉูดฉาดไปแล้ว home ก็คือแบบสไตล์ดั้งเดิมแต่อันนี้เนี่ยเหมือนแบบแหวกไปเลย พื้นๆเรียบๆคลาสสิกคลาสสิกไปเลย
อันนี้มีแค่ replica ไหม
มีแค่ replica ครับผมนะฮะแล้วก็มี Lifestyler ด้วย
โอ้โหล่าสุดเลยนะครับ
ครับผม
Adidas ได้ออกคอลเลกชันมาใหม่ล่าสุดครับกับคอลเลกชัน
ครับ
Lifestyler นะฮะ มีเป็นตัวเจอร์ซี่ด้วย ซึ่งแรงบันดาลใจเนี่ยเห็นเลยนะฮะ ดูนี่รู้เลยว่าเป็นแบบ pattern เดียวกันเลย แต่ว่าถ้ามาดู detail เนี่ย เนื้อผ้าเนี่ยมันจะมีความนุ่มมาก ๆ นะครับสำหรับตัว Arsenal เนี่ย
ครับ
ก็
ใครที่สนใจแบบต่อ คุณรีวิวไปแล้วนะ
รีวิวไปแล้ว
ไปกดดูได้นะ
ใน YouTube
ถูกต้องนะครับไปใครอยากดู
นะครับผม
inspiration ไลฟ์สไตล์ต่างๆ ของเซต Lifestyler
ครับ
ไปดูได้
สวยมาก
สวยมากครับแล้วก็อย่างที่เราบอกไปทุกๆ
อันนี้สวย
EP ที่เรารีวิวตั้งแต่ปีที่แล้ว 2-3 ปีที่แล้วนะตั้งแต่พี่ซันชิโร่สนับสนุนให้ซื้อของแท้
ครับ ครับ
จากลิขสิทธิ์สโมสรนะครับผมก็เราเชียร์เขาแล้วซื้อไปเถอะนะครับสนับสนุนเขาดีกว่าเราไปซื้อของที่ไม่ถูกลิขสิทธิ์เนาะ
นี่ดีนะ ตั้งแต่รู้จักมาเนี่ยพูดดีสุดเลยเนี่ย
โอเคต่อ
ครับ
ครบถ้วน เราจะมี EP 3ไหม
พอละ
ไม่เอาแล้วนะ
จะเอาอีกไหมอ่ะ
ยุโรปไหม
ก็โอเค
อยากให้มีรีวิวคอมเมนต์กันมาหน่อย
ครับ
อยากให้ทำไหมใครอยากดูยุโรปดีกว่าบอลลีกยุโรปไงทีมแปลกๆ
ใครอยากให้พาไปดูทีมไหนลีกไหนนะครับ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำตามสิ่งที่คุณอยากได้คำแปลกๆอะ <laughs> ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้นะครับ
กับ Ari Review เสื้อฟุตบอลพรีเมียร์ลีกใน EP ที่ 2 ประจำฤดูกาล 2023-24 นี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า กับผมต่อนอง แล้วก็คุณโบ๊ทเฮอริเคน
ครับผม
ฉายานี้นะโบ๊ทเฮอริเคน
โบเดอร์ดูเกนครับผม
ครับ
กลับมาแล้วนะกลับมานิดนึง
หรือว่าจะมีน้องใหม่ที่จะมาผัดกันมารีวิวเดี๋ยว
อ่ะ เดี๋ยวรอติดตามนะครับผมก็
รอติดตาม
วันนี้ประมาณนี้นะพี่ต่อเจอกัน
ครับผม
EP หน้านะครับรีวิวจะเป็นอะไรเร็วๆนี้แน่นอน
ฝากติดตามด้วยครับกับทุกช่องทาง Ari Football บ๊ายบาย